อะไรเงี้ยแล้วก็ดูเราแบบ เขาน่าจะทำงาน แบบเราได้
พี่ยืนได้ไหม
จะชอบงานแบบเรา ค่ะเขาเลือกคนก่อนค่ะคัดคนก่อน จะไม่เอาหมด
แล้ว
หมายถึงว่า
แต่นี่ยังไม่ได้
ห้อง Open Chat ห้อง Open Chat เราตั้งห้อง
ค่ะ ค่ะ
Open Chat ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เชิญ
แล้วไปเชิญคนเข้ามา ที่ว่าสามคนนี่เป็นคนรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
นะเอาตรงเนี้ยค่ะ ไฮไลท์ตรงเนี้ย
ไม่รู้จัก
ยืนเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อนคนสวยคนสวย
เฮ้ยอายอ่ะ
XL ก็
อายทำไม
จะเป็นคนดัง
ตบมือด้วยไหมครับ
เอ้
เป็นกำลังใจให้
ย คือยังไงนะเพิ่งมาเองใช่ไหมเพิ่ง
อันนี้ เป็นพี่ทีมงานน้องหอมไง
ใช่ค่ะเพิ่งมายังไม่ขึ้นตำแหน่งเลยเป็นทีมของหอมหอม
ยังไม่ต้องขึ้นตำแหน่งสิ
ขึ้นสิ
อ๋อขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้น
จะขึ้นตอนนี้แหละยังไงก็ต้อง
เดือนจะขึ้นเดือนนี้แหละ ตอน
จะมาให้ได้
แรกจะขึ้นวันนี้ด้วยนะ
วู้สุดยอด
จะมางานโค้ชพี่จัมโบ้
เออ
พี่ มีวางไว้1 2 3น้องหอมน้องแวว
อ่า อือ
5 คนเนี่ยต้องขึ้นสปาย5 คน
ตอนแรกวันนี้ต้องขึ้น
อ๋อ
อ่า
top five วันนี้ด้วยนะตอนแรกคิดไว้นะ
เออ
แต่เดือนนี้ต้องขึ้นแน่นอนค่ะ
โอ้โห
แน่นอนอยู่แล้ววันนี้วันที่ 7เอง
สุดยอด
ค่ะ แต่มีอยู่ในมือแล้วที่ว่าเต็มเราจะขึ้นเราจะมาแล้ว
เออ
เราจ่ายตังค์อย่างเดียว
ว้าวตบมือหน่อยค่ะ
โอ้ ยเป็นไงล่ะ
สุดยอดอีหลีเด้อ
บุกพลัง เดี๋ยวเราอยากได้ช่วงที่ว่าสร้างห้อง Open ตอนนี้มีกี่คนแล้วคะในนั้นอะ ห้อง Open Chat มีกี่คนแล้ว
ยังไม่เยอะค่ะ
ยังไม่เยอะเลยไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย Open Chat อยู่ไหน
อ๋อห้องที่เราสร้างเหรอคะเป็นห้องโค้ดอะค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดู
ใช่
ห้องโค้ด
โค้ดไม่ใช่ open chat
ยังงงอยู่
ห้องโค้ด
ห้องโค้ดห้องโค้ด
รวยแบบงง
20 คนได้18ค่ะ
ฮะ
18 คนเองค่ะ
ๆอ่าอ่า
ห้องที่สร้างไว้นะคะ
ไอ้ที่สามคนที่มาจากห้องนี้เหรอ
ค่ะไม่รู้จักกันเลย
นี่แหละเราอยากรู้
ก็แล้วก็มี
เอาลิงก์
ตรงนี้แหละ
กลุ่ม
ไปวางเอาลิงก์ไปวางแล้วเขาก็เด้งเข้ามาห้องเราไง
คือใครมีกลุ่มที่
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือใครเชิญเราเข้ากลุ่มเราถามเขาก่อนว่าเข้าไปแล้วโพสต์งานได้ไหม ถ้าโพสต์งานได้เข้าค่ะเข้าหมดเลยแล้วก็ พอนี่เราก็วางทุกวันเลยเช้าเย็น
นี่
โพสต์เช้าเย็นเลยลงเช้าเย็นเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนมาทักเราแต่ว่า มีคนรอตัดสินใจนะเยอะ
เราดูห้อง Open Chat ดีมีคนก็อยากดู
มันจะเป็นห้องนี้ โค้ชพัน
ไหนไหนมาด้วยกันไหม
คะ
มาด้วยไหม
ไปกลับไปแล้วค่ะที่เขาลงแล้วกลับไปแล้วห้องนี้ค่ะ
กลับแล้วกลับแล้ว 1XL เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้
มี 20คนค่ะตอนนี้
20 คนเนี่ย
ค่ะ
20 คนนี่มีทักมากี่คนนะ
3
สามเขาพาเพื่อนเข้ามามาจริง2 คน
อ๋อมาสองคน
ค่ะเขาพาเพื่อนเข้ามาด้วย2 คน
แล้ว เออสองคน
ค่ะ
ก็คือคนใหม่พาเพื่อนมาด้วยเลย
XL 1L เห็นไหมเห็นไหมยี่
เขาพาเพื่อนเข้ามาแต่อาทิตย์หน้า
ว้า วสุด
เออ
เขาจะมาใหม่อีกค่ะ
ยอด
ห้อง Open Chat 20 คน
แล้วยังจะเอาคนมาอีก
ใช่ค่ะอาทิตย์
อ้า
แล้วก็มีคนสนใจ
หน้า
วสวยงามมาก
คือวันนี้น้องตัดสินใจแล้วตอนแรกอะว่าจะลง M กับ L เพราะว่าทุนไม่ค่อยมี
อือฮะ
แต่นี่พอมาฟังแผ จากท่านประธานแล้วอะ
อ่า
คุณแววตา
ไม่เอาแล้วไซส์นี้
ไหน Facebook เอามากดไลฟ์สดเลย
ขอกลับไปเอาตังค์ก่อนรวบรวมตังค์
อ้วน
อ๋อ
อาทิตย์หน้ามาใหม่พร้อมกับเพื่อน
คุณนัทลี
ต้องค่ะ
โอ้โ
เขาเข้าแมวสวัสดีค่ะ
มีแหล่งทุนเฉยเลย
หสุดยอด
จากมาไม่มีตังค์
เนี่ยมีคนเข้ามาดูแล
อืม
มีแหล่งทุนเฉยเลย
สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะคะ
ออนไลน์เป็นไปได้เสมอ
เป็นไปได้หมดเลย
ค่ะ
ไม่นะคะวันนี้
เขามองเห็นไงว่ามันจะได้คืน
ตอนแรกเขา
อืม
ค่ะตอนแรก
ไม่ไหวไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
รับฟัง คนที่เขา
แต่เขา
อะ
อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย
ทำประกันกับคุณหอมไงเขา
มีรายได้อ๋อสวัสดี
ไม่
พี่ว่า
upline
เขาจะส่งพลังให้กันใช่คนนี้เขาจะ
พี่เต้สวัสดีพี่วาหน่อยค่ะ มันถูกชะตาน่ะถูกชะตากันแล้วก็ มาเจอกันทั้งตอนประกันใช่ไหมคะแล้วทีนี้คุณหอมก็
ยิ่งมาเจอโค้ชสายเสกนะเข้ากันได้เลยแค่แอบฟัง
ใช่ เข้ากัน
อ๋อเหรอ <laughs> สายเสกแสดงว่าเสกมาใช่ไหม
ใช่ เสกมาเลยค่ะ
<laughs> ชวนยังไงคะถึงมาหรือว่าเขาสนใจก็ชวนมา
เขา สนใจเขาบอกสนใจเลยทักส่วนตัวเลยค่ะ
เขาทักไปส่วนตัวเลย
โทร ใช่ทักส่วนตัวว่าขอเบอร์ด้วย
อืม อืม
แล้วก็โทรไปคุยกับเขา
อืม
พี่ว่าดู
โทรไปคุยกับเขา
หน้าคน 3XL พี่ว่า
เขาก็บอกว่าสนใจอยากรู้รายละเอียด
พี่ว่าพี่ว่า
ก็ไม่อยากพิมพ์ละโทรคุยเลย
พี่ว่าพี่ว่ากำลังชน
อืม
โทรคุยง่ายดี
ดีจ้าพี่ว่าสวัสดี
แล้วก็ชวนมานี่เลย
ใช่บอกว่าวันอาทิตย์นี้ว่างไหมวันหยุดว่างไหมเขาบอกว่าง
จ้า ไหนไหนไม่เห็นพี่ล่ะ
คุยอะไรบ้างอะคะตอนนี้เราคุยกันนานไหม
นู่นนะดูนั่นใช่ไหม
ก็
ที่รักเมื่อไหร่จะมา
คือคุยเท่าที่เขาอยากรู้อะค่ะเขาอยาก
โอเคเอาฟังพี่
เขาถามมาก็
รู้อะไร
ฟังพี่ฟังฟัง
ตอบไป
ใช่
แสดงว่าเรา
คือ
พี่ทัน
รู้ทุก
ใช่
นะคะ
อย่างแล้ว
เราจะไม่บอกอะไรเขา
วันนี้ 3XL ค่ะจากคนไม่รู้จักนะคะจากออนไลน์
ก็อยากให้มา ที่คฤหาสน์มากกว่า
อื มถามมาตอบไปแล้วก็ชวนมาที่นี่
มันจะ ใช่ ก็อยากรู้อะไรถาม
อืม
แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นมาเรียนรู้ที่นี่
อ่า แค่นี้เองทำงานง่ายไหม
ค่ะ
ง่ายเนาะ
ง่าย
เออ ตบมือหน่อย
ตบมือค่ะ วันนี้
ตบมือ
สุดยอด
3XL จากออนไลน์นะคะ
ว่าที่ขึ้นตำแหน่งเดือนนี้
เจ้านี้เที่ยว กินเที่ยวอย่างเดียว
เที่ยวกระจายเลย แฟนพาเที่ยวทุกวันหยุด
เที่ยวกระจาย
เออ
วันหยุดยาวจะเที่ยวแต่ทำงานนะคะ
ว้า วสุดยอดนะคะ
อืม
ตอนที่ไปวันที่ อาทิตย์ที่แล้วค่ะไประยองมากับครอบครัวแฟนนะ23 คนไปสปอนเซอร์มาหมดแล้ว นี่รอนะเป็นคุณครูนะ
อืม
พี่สาวแฟนนะเป็นคุณครูอันนี้ก็เปิดใจนะแฟนบอกว่า แฟนนะเป็นคนไม่เปิดใจเขาไม่ชอบเครือข่ายเลยแล้วเขาก็ให้แต่ทุนมา <laughs> แต่เขาไม่ทำนะเขาก็ไม่แนะนำด้วยแต่ว่าเราไปส
โอ้โห
ว้าว
ปอนเซอร์พี่สาวเขาซึ่งเป็นอาจารย์สอนมหาลัยสอน โรงเรียนเอกชนนะคะ ที่กรุงเทพมีบางนา แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปสปอนเซอร์ทั้งลูกทั้ง หลาน ทั้งพี่สาวทั้งพี่ชาย
ได้ข่าวว่าเน็ตล่มด้วยเหรอ
ใช่ค่ะช่วยแชร์จะไหมคะแชร์7 เครื่องค่ะแล้วทีนี้เน็ตล่ม
จะเจอเน็ตล่ม
แชร์ 7 เครื่อง
ลองของลองของ <laughs>
ค่ะลองของแต่ว่าบังเอิญบอกว่าตรงนี้พอดีมันเป็นชายหาดเนาะมันอาจจะมีส่วน
อือฮึ
ที่มันยังแชร์ได้ไม่เต็ม
คลื่นมันพัด
แก้ไขปัญหา
ที่
ไป
เฉพาะหน้า
ค่ะ
คลื่นมันแรง
<laughs> สุดยอด
แล้วคลื่นมันแรงตอนนี้ก็เลยมันเลยต้องล่ม
<laughs> ก็ทำงานอย่างมีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่
เที่ยวไปทำงานไป
ใช่ก็เวลาโพสต์ลงเฟซบุ๊กก็เหมือนกันเราก็จะบอกว่า
คิดบวกเป็นคนคิดบวก
เที่ยวไปทำงานไป
เฟซบุ๊กชื่ออะไรคะ
ชื่อนี่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ไม่เราเป็นเพื่อนกันยัง
ผัด
ยังค่ะยังไม่ได้
ไม่
add
ยังไม่เป็นเพื่อนโค้ชสุเจนเลยอ่ะ
ยังไม่เป็นเพื่อนโค้ชเลยอ่ะ
ยังสำเร็จเลยอ่ะ
ยังเลย
สุดยอ
สาธุ
ถ้าแบบง่ายๆเนาะออนไลน์แบบง่ายๆอ่
เนี่ ย diamond ของพี่หอมเขา
โอ้โหย
า
แต่ตั้งใจมากเลยนะตั้งใจทำงานตรงนี้มากเลยอยาก
เพราะอะไรคะ
ไม่มันโดนอ่ะมันเป็นอะไรที่เราต้องการค้นหามานานเหมือนเราเจอสิ่ง
มันสนุก
อะไรโดนอ่ะ
ที่ใช่ ก็คือ แผ่นทุกอย่างคือเราไม่ต้องไปแบกของคือขายของใช่ไหมคะ
อ่า
เราไม่ต้องไปหอบหิ้วของ
ผมยังไม่ได้แชร์
ใครขายอะไร
ให้เหนื่อยให้หนัก
แต่ว่า
มา
ขายน้ำหอมผ้าเช็ดหน้าน้ำหอมผลิตเองทำเอง
พี่ดูตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ดูไลฟ์สดอันนั้นไป
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วใช่ปะ
ทำน้ำหอมขายเอง
เป็นเจ้าของแบรนด์เองเหรอคะ
เหมือนพี่แก้วเลย พี่แก้วก็ขายน้ำหอม
มันอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ใช่น้ำหอมที่เขามาขายซีซีค่ะแต่เรามาทำเอง
อ๋อ
เราทำผลิตเป็นขวดเลยเราไม่เติมซีซี
ห้องเรียนห้องเรียน
แล้วก็มีลูกค้าประจำ ว่ามันหอมติดตรงนั้นหอม
หอม
หอมเลย ขายของขายของ
ต้องเอามาให้เราลอง
ขายของขายของ
มันมีไหม
เปิดเสื้อด้วยเปิดเสื้อหอมเลย
ให้หอมแล้วก็จะหอมจริง
อันนี้ ให้โค้ชสุจนหอมแต่คนนี้ยืนหน้าแดง
แต่ โค้ช โค้ชสุเจินใช้แล้วคนนั้นพิสูจน์
แดงหรือแรงหรืออะไรแดงหรืออะไร
เครียด
แดงหรือดำ หน้าดำ
ขนาดขาย
เราอุตส่าห์ไม่
เขียว
ประกัน
พูดนะ
เขียว
นะยาวโบชัวไปแปะตามรถ
เขียว
ผมลืมบอกให้พี่ดู
เขาเลยอ่ะ ไป
เหรอ
เมื่อกี้
ใช่เข้าไป
โอ
เราคิดว่า
กางเต็นท์นะคะ
้ยแบบอย่างของการที่ไม่คิดเยอะ
เราตกใจเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะทำไปเที่ยวไปไปกางเต็นท์ก็เอาโบชัวอะไรติดไปด้วย
อืม อืม
แล้วเจอคนเราก็ต้องคุยเราเป็นคนอัธยาศัยดีใครก็อยากคุยกับเราใช่ไหมเราต้อง
นี่เห็นไหมล่าสุดนี่เห็นไหม นี่โพสต์ก่อนหน้า
อ่า
ยิ้มแย้มแจ่มใส
สุดยอด
แค่นี้เองเนาะไม่มีเคล็ดลับ
แชร์หรือจะ
ใช่
อะไรเลย
ถ้าเราเป็นคนหน้าเราเปิดหน้าเรายิ้ม
มีความสุข
ใช่
ใช้ความสุขเป็นทาง
มีความสุข
ใช่ค่ะเราเป็นคนชอบทำบุญแล้วกันก็สายบุญเหมือนกัน
อ๋อ
พากันไปทำบุญไปต่างจังหวัด
เป็นลูกทีมคือพี่หอม
สายเสก
อะไรเงี้ย
เป็นพี่เต้แล้ว
นี่เอง
ใช่ค่ะสายมูเลยแหละ
ลูก พี่หอม
อยู่ในนี้ด้วย
<laughs> สายมูเลยค่ะ
ที่เราจะเจอที่เราจะเจอ
พี่บุรีเห็นไหม
ง่าย
ไม่คิดเยอะ
ไม่ต้องคิดอะไร
อ่า
นี่เชื่อไหมมากับคุณหอมไม่เคยคิดเลยว่าแม้กระทั่งประกันหรือว่าอันนี้จะไม่คิดเลยว่าอุ้ยเราจะได้รายได้จากไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราจะได้ไหมเราจะไหวไหมอะไรไม่คิด
ปลา แต่
คือรายได้เดี๋ยวมันมาเองถ้าเราทำเต็มที่คิดว่าเดี๋ยวมันต้องมา
น้องอันอยู่บ้านอยู่บ้าน
มีความรักเนาะ
ใจ
ทำเลย
โทรหานางก่อนนะ
รัก คือธุรกิจนี้
เราเป็นคนที่ให้ค่ะปกติแล้วเป็นคนที่ดูแลคนอื่น
เพราะเดี๋ยว พี่ลงมาร้านป้า
เป็นคนที่แบบว่าให้ความรักกับคนรอบข้าง
ทำไมถึงกล้าไปบอก ทำไมถึงกล้าไปบอก
เพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราใช้มันดี เราเชื่อมั่นในสินค้าเราในแบรนด์ของเราเราถึงกล้าพูด ถ้าเราไม่เชื่อมั่นเราพูดไม่ได้หรอกค่ะ
มาไม่กี่วันทำไมเชื่อ
ยอดเลยอ่ะ
โอ้ยเชื่อตั้งแต่คนพามาแล้ว
เราต้องเชื่อเราต้องเปิดใจ ต้องเปิดใจอ่ะใจเราต้องเปิด
เออ บางคนมาเป็นปีแล้วยังไม่เชื่อก็มีนะ
ที่เลย เป็นคนคิดบวกอย่างน้องหอมบอกวันนั้นที่น้องหอมเป็น MC อ่ะนั่นแหละคือเป็นคนคิดบวก
ค่ะ เพราะว่าเขาเข้าห้อง conference ใช่ไหมเนี่ยเข้าห้อง
ใช่ค่ะ
conference
ต้องเรียนรู้จากตรงนั้นด้วยเก็บเกี่ยว
แล้วก็เกิดความเชื่อ
ไป กับน้องกลับด้วยใช่ไหมคะ
พอเชื่อปุ๊บก็
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปส่ง
กล้าที่จะไปบอกเพราะว่าเราไปให้เขา
ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่เชื่อ
ไม่ได้คิดว่าไปเอาใช่ไหม
เนี่ย
ใช่เราอย่าคาดหวังว่าคนนี้ต้องทำนะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคาดหวังว่า
อืม อืม บอกทุกคนเลย
เราบอกแล้วเราบอกเราเอาสิ่งดีๆไปบอกเขาใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพราะเราเป็นคนที่ว่ามอบสิ่งดีๆให้กับ
อื
ให้ผู้คนแล้ว
ใช่ไหมให้ทุกคน
ใช่
จะรับหรือเปล่าเราไม่รู้เราไม่สนใจ
ใช่เดี๋ยวมันก็มาเอง
ก็มาเองแล้วก็มา
ใช่
เสกมา
เสกมาเลย
สายเสกนะ
สายเสก
<laughs> เออสุดยอดเลยนะคะ
มูเตลู
เดือนนี้รูบี้เลยไหม
ตอนแรกว่าจะเอา3 เดือนรูบี้นะเนี่ย
เดือนนี้เลยเดือนนี้เลย
ได้เดือนนี้เลยเดือนเดียวเดือน
เดือนนี้เลยไหม
เดือนนี้เลย
เดียว
เดือนนี้เลย
เดือนนี้เลยนะ
รู
เดือนนี้
ยอด
บี้ต้องทำยังไง
เลย
อ่ะ
รูบี้ต้องมียอดเท่าไหร่
ฟัง อ่ะใครจะเป็นรูบี้มาฟังค่ะ
รายได้เท่าไหร่รูบี้
รายได้ เท่าไหร่นะ30,000 30,000แล้วก็50,000
รถสุดเทียนไปแล้วครับ
แสนสิ
รูบี้100,000 บาทภายใน1 เดือนภายในเดือนใดเดือนหนึ่ง
แสนสิเดือนนี้ต้องได้สิเนาะ
โอเค
เราเลือกแพ็กเกจอะไร
XL 3XL เลยต้องทำ
อ่า
TO ค่ะ
โอ้
ว้า
โห
TO 3XL
อ๋อ
ยอด
ก็มาแล้ว2 XL มาแล้วนี่ทำทริโอ
อันนั้นมัน TO มาแต่มกราค่ะมาที่12 มกราตอนแรกว่าจะขึ้น
อ๋อ
TO แต่มกรา แต่ว่าไม่ได้เลยเดือนนั้นอะวางไว้เยอะมากเลยแต่ว่ายังไม่มีใครมาแต่ว่าไม่เป็นไรเรารอแต่เดือนกุมภาก็
อืม
เยอะเหมือนกันคุยกับคนเยอะมากแล้วก็วางไว้เยอะมากเลยนะแต่มีคนทักแล้วก็คนรอเงินบ้าง
คุยกับคนนี้คุยยังไงครับ
คุยกับคนก็คือ
คุยกับเขายังไง
เริ่มยังไงอ่ะ
อ่า
คุยกับคนก็คือคนที่เราแบบว่า
สวัสดีค่ะ
เรา
รู้จัก
พูดเปิดใจเขากันยังไง
เปิดใจเขาถามเขาก่อนว่าเขาใช้เขาเห็นเขาเขี่ยโทรศัพท์อยู่เนี่ยเราก็
นะฮะ ถามเลย
ไปทักทายก่อนว่าเป็นไงวันนี้เลยไงเป็นไงทักทายเขาไปก่อนแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้เราอยู่บน ชั้นบนชั้นดาดฟ้าของ
โทรศัพท์ เน็ตแรงไหมอะไรอย่างเงี้ย
วัด
เน็ตแรงไหมแล้วก็เป็นไงโปรเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอเขาบอกเริ่มเราก็เข้าเรื่องแล้วทีเนี้ยเนี่ยมีแพ็กเกจ
คนนั้นนี่คือคนแปลกหน้าเหรอคะ
คนที่ เคยเห็นหน้าเพราะว่าอยู่ตลาดใช่ไหมคะแล้วก็รู้จักแต่ว่าไปเปิดมาเยอะเหมือนกันแต่เขายังไม่ตัดสินใจกัน
อ๋อ
มาร่วมงานกันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ต่อเลย
อันนี้เรา
เป็นไงใช้เน็ต
ของแท้ใช่ไหมฮะไม่ น้องเทียมเนาะ
ใช่ใช้เน็ต
ดีไหม
100%เลยค่ะ
เน็ตเขาแรงไหมเร็วไหมแล้วมีโทรฟรีไหมอะไรอย่างเงี้ยของเราได้เปรียบตรงที่ว่าเราโทรฟรีตลอด24
ราคาประมาณเท่าไหร่
ชั่วโมงทุกเครือข่าย
พอเขาตอบกลับมาแล้วเรายังไง
เขาตอบกลับมาอุ้ยไม่มีหรอกโทรฟรีอะไรเงี้ยโทรเสียตังค์อุ้ย นี่เลยแนะนำเลยมีแพ็กเกจดีๆของบริษัทมาแนะนำอะไรเงี้ย ก็เล่าให้เขาฟังว่ามันถูกนะ2,090 บาทเนี่ยปีหนึ่งหารแล้ว175 บาทต่อเดือนวันละ6 บาทเองอะไรเงี้ยเขาบอกอุ้ยมีด้วยเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าแต่เสียดายบางคนก็เสียดายใช้ไม่อยู่อะไรเงี้ยขึ้นต่อไปหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็วางเขาไว้ก่อนแป๊บนึง ก็เนี่ยคือเราได้ไปเล่าเรื่องเขาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปติดตามผลอีกทีนึง